สวัสดีครับ ครับ ครับผมพัฒนานะผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้านะผมมาดูที่แปลงเล็กๆอ่าเป็นที่เหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับผมติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็ใกล้เขตอ่านิคมสามสี่ใกล้ตลาดศรีมหาโพธิ์นะครับผมที่ดินนะครับผมที่ดิน เนื้อที่ห้าสิบตารางวานะครับ อ่าเป็นที่อยู่ในเขตของตำบลบ้านทามนะครับผมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ก็เป็นที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะครับผมก็อ่าเป็นถนนลาดยางเส้นสี่ศูนย์สี่สามนะครับผมเป็นทางเป็นถนนดำเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะผมก็ จะอยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับผมน้ำไฟฟ้าประปามีพร้อมเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยแล้วก็ได้ถมดินไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ครับที่ดินอ่าแปลงนี้นะผมที่ดินหน้ากว้างน่าจะอยู่ราวๆประมาณ อ่ายี่สิบกว่านะครับผมประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับ ก็แล้วก็ลึกเข้าไปอยู่ราวๆประมาณสักสิบกว่าเมตรนะครับผมที่ดินเนื้อที่ห้าสิบตารางวา ก็ถมดินเรียบร้อยแล้วเป็นที่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับผม หลักเขตหลักหมุดมีชัดเจนนะครับผม ก็ฝั่งหันหน้าเข้าที่ซ้ายมือนะครับ อ่าซ้ายมือก็อยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะครับผม มีหลักเขตหลักหมุดให้นะครับผมแต่ตรงนี้เป็นป่าทึบหน่อยนะครับผมอาจจะหาไม่เจอนะครับแต่ด้านหลังอะไรอ่าด้านหลัง ก็ มีนะผมมีเสาปูนปักไว้ให้อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ฝั่งด้านขวามือนะครับผม ฝั่งด้านขวามือเราก็จะถึงประมาณตรงนี้นะครับผมตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็มีหลักเขตหลักหมุดนะครับผมทุกหลักเขตทุกหลักหมุดเลยนะครับ นี่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับผม นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมหลักเขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ สังเกตง่ายคือที่ดินของเราได้ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะผมตาม แปลงที่ถมเลยนะครับ นะครับด้านหลังก็จะมีเป็น เสาปูนแบบนี้ให้เลยนะครับ เสาปูนปักตามแนวเขตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณหน้าหน้าที่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าเข้าไปชมด้านในนะครับเป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะผมก็ รีวิวแป๊บเดียวนะครับผมนี่นะครับ ที่ดินถมสูงกว่าถนนนะครับ น่าจะประมาณ เมตรกว่าเลยนะครับ นี่เลยนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรไว้นะครับผม ก็ปลูกมะละกอต้นกล้วยไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านในที่แล้วนะครับ ตรงนู้นก็บ้านพักอาศัยนะครับผมของชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้บ้านพัก บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนของเขานะครับผม ฝั่งขวามือนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับก็จะถึงตรงนี้ มีหลักเขตหลักหมุดนะครับไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมฝั่งด้านขวามือนะครับ ซ้ายมือก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเสาปูนปักไว้ให้เช่นกันนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ที่ดินเป็นรูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อ่า ด้านบริเวณด้านหน้าจะกว้างเลยนะครับเกือบเกือบ หน้ากว้างอย่างที่ผมได้แจ้งไปประมาณยี่สิบกว่าเมตรเลยนะครับ ลึกเข้ามาก็อยู่ราวๆประมาณสักสิบสี่ สิบห้าเมตรประมาณนี้นะครับผม ครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การเดินทางนะผมที่ดินแปลงนี้ของเรา อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปเลยนะครับว่าที่ดินของเรา เป็นที่อยู่ในเขตอยู่ใน โซนตลาดนะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นอ่า อ่าตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับผมซึ่งก็จะอยู่ ไม่ถึงกิโลนะครับผมอยู่ในโซนตลาดเลยนะครับที่แปลงนี้นะครับ นี่ก็เป็น ถัดไปก็เป็นแม่น้ำบางประกงนะครับผมตัวนี้นะครับผม ข้ามสะพานแม่น้ำบางประกงไปก็เป็นตลาดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ ไปถนนหลักเส้นสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับผมเส้น ประจันตคามนะครับผมศรีมหาโพธิ์ประจันตคามนะครับผม ที่ดินของเราก็จะเข้ามาจากถนนหลักก็อยู่ราวๆประมาณ สัก ประมาณสัก สี่ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับผมทำเลดีนะครับผมเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ ใกล้โรงงานใกล้นิคมสามศูนย์สี่ ซึ่งที่ของเราอยู่ ห่างนิคมน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก น่าจะประมาณสักสิบกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับครับ ราคาที่ตั้งขายไว้ก็อยู่ที่ยกแปลงเลยนะครับผมอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ซึ่งราคานี้ก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามแล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนแล้วก็ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ